สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายหนุ่ม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านค่ะวันนี้คำแก้วก็พาท่านผู้ชมมาตามต่อ ความฝันของยายหนุ่ม ยายหนุ่มนี่5 งวดติดๆแล้วเนาะค่ะ
หาหก
6 งวดติด
หกงวดติด
ค่ะ เลขออกยาวนานมากๆค่ะเลขเข้าออกตรงๆนี่5 งวด6 งวดติดๆแล้วงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่7ค่ะงวดที่ผ่านมาคุณยายให้เลขโค้งสุดท้ายก็คือเห็นเลขที่ก้นวัว560เลขออก56คุณยายแม่นมากๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณยายน่ะจูงวัวมาผูกไว้นี่หน้าบ้านบ้านเลขที่13แต่เราไม่ได้เอาเราไปเอาแต่เลขบ้านเก่าเนาะคุณยาย
เออเอาบ้านเลขที่เก่า
เสียดายเอาวัวมาผูกที่บ้านด้วย
เออ
เลขออก31ล่าง
เออ
สรุปแล้วคุณยายก็แม่นทั้งบนและล่างเลยเนาะค่ะแม่นในคลิปโค้งสุดท้าย
แม่น
แต่คุณยาย คนที่ฝันเห็นเลข เห็นน่ะ ไม่ได้ตีอ่ะคือเห็นแล้วออกเลยแม่นมากเนาะยาย
อืม แม่น
คุณยายนี่แม่นมากๆเลย
ยายก็อธิษฐานว่าบ่ให้เพิ่นบอกเป็นจิตนายายแปลบ่เป็นยายว่าจังซี่
ค่ะอันนี้ยายมองเห็นเป็นเลขเลย
เออเห็นเป็นตัวเลขเลย
คุณยายหนุ่มนี่
เห็นจนจำได้เบิดติ
อยู่กับเขยอีสานใต้มาตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆเนาะเราฝันให้ตลอดเลขคุณยายก็เข้าตลอด
มาหยุดอยู่พักหนึ่ง 3 งวดยายจำได้อยู่
น่าจะบุญพาวาสนาส่งให้ได้มาเจอกันเนาะ
<laughs> แม่น
จะเล่าเท้าความไปตอนที่เจอยายหนุ่มใหม่ๆก็คือคำแก้วนะทำอาชีพ ขายอาหารทะเลออนไลน์
อืม
เวลามีคนสั่งก็ส่งตามบ้านเขยอีสานใต้เขาก็เป็นคนส่งอาหารทะเลให้ แล้วก็เขาจะเป็นคนที่อัธยาศัยดีอยู่แล้วเวลาเจอคุณเฒ่าคนแก่เขาชอบเข้าไปคุย แล้วบังเอิญเขาเจอคุณยายนั่งอยู่กับคุณยายเดช
เออที่แรกก็ซื้อกับเขาวในเพิ่นนั่นล่ะแม่ยายน้องนั่งกินหมากอกันอยู่หั่นนั่น
คนแก่นั่งเคี้ยวหมากคุยกัน เขยอีสานใต้เขาก็ชอบไปคุยเนาะเขาไปคุยจนได้รู้จักกันแล้วก็
เออ แม่น คุยหูจักก็ได้เอางวดแรกเลยล่ะนั่น
ทาบทามมาเล่าฝัน แล้วก็
<laughs> เราความฝัน
เป็นเหมือนบุญวาสนาคนไม่เคยรู้จักกันแต่คุณยายเล่าให้
เออ เออ
เนาะหมายถึงว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกันเนาะยายเนาะ
บุญค้ำกันเนาะ แม่น
ค่ะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ
ทำบุญ รวมกันบ่หูจักกัน
ไม่ใช่ญาติพี่น้องไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน
<laughs>
ค่ะแต่เขยอีสานใต้เขาทำยังไงก็ไม่รู้เขามาเอาคุณยายเล่าฝันได้
จัก <laughs>
<laughs> เขาสามารถเฉพาะตัวเนาะ
เออ
ค่ะอันนี้เล่าให้ฟังเนาะความเป็นมา
ยายก็เว้าความจริงยายก็เข้าไปเว้ากันเรื่องเลขนั่นล่ะกับแม่ยายเดชว่าข่อยฝันดีซื้อในข่อยในเด้อแม่ยายเดชช่วงนั้นเลขมันออกอัน
ค่ะ
อีหยัง50นั่นก็พากันถือคนละ10 บาทกับยายเดช
โอ้
เออเว้าเรื่องเลข
แล้วก็ลูกหลานแม่ยายเดชเขาก็สั่งอาหารทะเลพอดีช่วงนั้นก็เลยได้มาส่ง
เออแม่น เฮือนข้างมีโต๊ะกันก็สั่ง
ก็เลยได้รู้จักกันค่ะ
ยายนงนั่น เลยหูกัน
ค่ะ แล้วก็งวดนี้ก็มีคุณพี่นุชเนาะเขาฝากค่าขนมมาให้คุณยายด้วยเดี๋ยวให้คุณยายอวยพรให้พี่นุชหน่อยค่ะ
จ้า เอ อขอให้อยู่ดีมีแห้งเจริญเจริญให้รวยๆเด้อผู้เพิ่นอุปถัมภ์ยาย
ค่ะ ค่ะ
ให้เจริญเจริญให้คนเบิ่งคิดหลายๆต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะสาธุค่ะก็ อนุโมทนาบุญกับ พี่นุชด้วยเนาะค่ะที่ทำบุญกับช่องเขยอีสานใต้เรื่อยๆตลอดเนาะค่ะ
อืม
พี่นุชก็ถูกเลขตลอด
ค่ะแล้วก็แบ่งปันให้คนเล่าฝันตลอดค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะเนาะแล้วก็มีอีกหลายท่านบางท่านก็ฝากเงินมาก็ไม่ให้ออกชื่อก็มีค่ะ
แมน
หลังกล้องก็มี
แมน
เยอะค่ะคำแก้วก็เอาตามที่ FC สะดวกเนาะ
แมน
ค่ะ คุณยายคะ วันนี้เนาะ
อืม
งวดใหม่แล้วก็มาถามความฝันของคุณยายเหมือนเดิมค่ะคุณยายฝันต่องวดหรือยังคะ
ฝันแล้วฝันมื้อคืนนี่ก็คอนที่แจ้งแล้วล่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ ยายฝันว่าได้ไปกับเซียวผู้เพิ่นตายแล้วว่าสิไปให้
อืม
พูนแต่ข้าวเป็นดงเป็นป่าอยู่กับค้อนตาหมากกะตาไปในโกนกันว่าหาขุดมันนำน้อยว่าจังซี่
อ๋อ
เว้าไปเว้ามากับพากันไปในโกนกันสองคนนั่นล่ะ ไปผัดไปสอบบ้านหมู่ทเฮาก็เอิ้นบักท่านล่ะเนาะบักท่านหน่อยตะกี้นะ
ค่ะตามป่าเนาะ
มันก็ตามป่าน่ะมันสุกเต็มอยู่มีเถียงเขาก็ขึ้นไปนั่งเขี่ยวหมากเทิงเถียงเขา
อืม
ว่านี่เทิงยายผู้เพิ่นตายเพิ่นว่าโอ้ย เฮาสิเก็บเอาบักท่านก่อนเว้ยจักกะตาไปให้หลานเพิ่นว่ามันกินดีเพิ่นว่ามันสุกเป็นแดงๆอยู่ตามๆกองเก็บเอาเก็บเอา
ค่ะ
ได้เต็มกะตากะตาบักใหญ่พี่ บัดเทื่อนี้ก็มาป้งลงกูบ่ให้มึงค้อนผู้เดียวดอกมันหนักเพิ่นว่าจังซี่เดี๋ยวกูสิแบ่งเอาเพิ่นว่ากูสิเอา14กอบ15กอบนี่ล่ะเพิ่นกอบเอาในกะตายายนะเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นสิเอา14กอบ15กอบนี่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่
อืม
ก็เท่านั้นล่ะก็พากันมาเฮือนค้อนบักไม้ล่ะมาเฮือน
หาบมา
อันค้อนเอาไผเอามันอยู่
อ๋อ
มาหอนเฮือนยายก็ว่าผู้นี่ล่ะผู้ไปนำกันนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาหอนเฮือนแหน่มึงคือเมื่อหอนเฮือนเร็วแท้ เมื่อหอนเฮือนติกูสั่งลูกกูมันหายกูเศร้าเอาล่ะกูสิเอามาให้มึงเพิ่นว่าจังซี่
อืม อ๋อ
ว่าเทื่อนี้เพิ่นก็ว่ามันเศร้ากินนมแล้วล่ะ เศร้ากินนมแล้วล่ะอันก่อนมึงสินอนให้มันดูดนมมึงแน่เด้อมันจังสินอนหลับเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
ว่าเทื่อนี้เดี๋ยวกูสิบอกโศกมึงดอกเพิ่นว่าจังซี่ บอกก็บอกมาติแล้วสิจำได้เพิ่นว่ายายก็เลยให้นั่น208
อ๋อ
คล้ายๆกันกับของพ่อใหญ่เอง
ค่ะ
208อันเพิ่นบอกกันเซี่ยวนั่น
อืม ค่ะ
วันนี้ก็เท่านั้นล่ะพอดีกูว่าเปิดเครื่องที่ทำวัดมันแห้งยายก็เลยหูเมื่อ
อ๋อ
<laughs> เปิดเครื่องทำวัดเสาเพิ่นนั่น
ค่ะ
ก็เลยยายสะเดิดขึ้นหวดว่า ฝันเท่านี้เองได้บ่ได้ฝันอันนี้
ค่ะ เพื่อนที่ตายนี่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
เป็นผู้หญิงคือกัน
ค่ะอายุเท่าไหร่คะตอนตาย
ยายจำบ่ได้อายุเพิ่นตอนเพิ่นตายนะ
อ๋อจำอายุไม่ได้
แต่ว่าหูว่าเพิ่นพี่ยายอยู่2 ปีอยู่ เพราะว่ายาย78เพิ่นก็สิ79
แต่ว่ามัน
80นี่ล่ะ
ก็ไล่ไม่ได้เพราะว่าเขาเสียไปหลายปีแล้วตอนที่เสียมันเท่าไหร่
หลาย 4 5 6ปีแล้ว
เราก็กำหนดไม่ได้เนาะเอาเป็นว่า
กำหนดบ่ได้
อายุเพื่อนที่ตายนั้นไม่รู้ค่ะก็คือคุณยายน่ะฝันว่าเพื่อนที่ตายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ เพื่อนนี่เซี่ยวกันบอกคะคุณยายเซี่ยวพาคุณยายน่ะไปป่าไปขุดมันแล้วก็ยังไม่ได้ขุดมันหรอกก็ไปเจอไอ้บักทันก็คือพุทราในป่าออกลูกแดงๆเต็มต้นก็พากันเก็บเพื่อที่จะเอามาบ้านคุณยายก็ได้เยอะว่าจะคอนมาคอนนี่คือหาบหาบใครหาบมันอ่ะก็คือหาบนั่นแหละค่ะแต่ว่าคนละหาบอ่ะไม่ได้หามอ่ะเป็นหาบของใครของมันเนาะ
เสี่ยวกัน หาไผหามัน เออ เออ <laughs> เออ
ก็ เขาก็กลัวว่าคุณยายจะหนัก จะแบ่งออกจากของคุณยายไปใส่ของเขา
แม่น
เขาบอกว่าเอาออกเท่าไหร่นะ10
เอาออก14 15กอบเพิ่นว่าเพิ่นกอบออกจากกระตานั่น
อ๋อกอบไปจากกระตายายไปแบ่งไปใส่ของเขากลัวยายจะหนัก
แบ่งของใส่ของเขานั่น
ก็เลยพากันเสร็จแล้วก็พากันมาบ้าน
กลับมาบ้าน
แล้วเขาก็เอาลูกให้ยาย
เขาก็มาเอาลูกให้ยาย
แล้วก็บอกยายว่าถ้ามันร้องก็เอานมให้ดูดนะ
เออ
แล้วก็บอกเลขคุณยายด้วยว่า208คนตายบอกเพราะว่าเขาเอาลูกให้ยายด้วยแล้วไงให้ยายเลี้ยงลูกให้เขาแล้วก็บอกเลขคุณยาย208ค่ะสรุปแล้วยายก็เอา
ก็เอาแต่เท่านั้นตี
14
1415แล้วก็208 เท่านั้นตี
208 อ๋อค่ะ อายุเราก็ไม่ต้องเอาเนาะเพราะเราไม่รู้ค่ะ
บ่ฮู้ตีแนวเฮาบ่ฮู้อายุเพิ่น
อันนี้ก็คือได้เลขเลยแล้วก็มันเป็นฝันดีมากๆเลยเหมือนไปหอบไปหาผลไม้มาบ้านเนาะพากันหาบมา
โอ้ ยบอกอันนั้นมันก็สุกแดงเต็มกระตามันหังแข็งอยู่ไดพากันเก็บซอยกัน
ถ้าฝันได้เก็บผลหมอกผลไม้อย่างนี้มันก็เท่าที่เคยทำความฝันมาเนาะมันจะเป็นฝันที่ดี ฝันดีมีโชคเนาะเหมือนงวดที่แล้วคุณยายก็ได้วัว มา2ตัวเนาะ
จึงงัวแม่ลูก
ได้โชค ค่ะ
<laughs> มาตอกลักผูกไว้นี่เฉย
ได้งัวแม่กับลูก นี่ค่ะเลขคุณยายก็คือเพื่อนบอกหอบเอา14 15กรัม แล้วก็บอกเลขก่อนที่จะคุณยายจะตื่นเนาะก็คือ 208 208เลข3ตัวก็ตัดเล่นด้วยเนาะจะเป็น28หรือ20หรือ8008ก็ได้แล้วก็ 1415
เออ 02 เนาะ1415 ก็กลับ
งวดที่ผ่านมาออก 31ไม่แน่งวดนี้4151ใครก็ จะกะเกณฑ์ได้เนาะค่ะเลขมันออกได้ตลอดอยู่แล้วอันนี้ต่องวดคุณยายงวด16กันยายน68เป็นฝันต่องวดเนาะบางงวดคุณยายก็แม่นต่องวดบางงวดก็แม่นโค้งสุดท้าย
แมน
งวดที่ผ่านมาแม่นโค้งสุดท้ายงวดก่อนนู้นแม่นต่องวด
<laughs>
เพราะฉะนั้นเราก็เอาทั้งต่องวดและโค้งสุดท้ายเนาะเดี๋ยวหนูมาติดตามใหม่นะคุณยาย
จ้า
ช่วงโค้งสุดท้ายเนาะคุณยายนอนฝันดีๆคุณยายหนุ่มเขาจะกราบพระก่อนนอนทุกวันเนาะ
จ้า มันก็นอนบ่ทันปกติปานใดมัน ดังในเครื่องไพ่เพิ่นโพด
อ๋อ
วังหันก็ดังงานศพบัดนี้ก็มาดังครูบาสวดมนต์
อ๋อก็เลยตื่น
ก็เลยตื่น
ค่ะก็เหมือนหลับไม่สนิทเท่าไหร่เนาะค่ะแต่ก็ คุณยายฝันเห็นเลขได้เลขอะไรเลยอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์ออกมันก็สูงอยู่เท่าที่คุณยายเคยฝันเนาะ
แม่น
เพราะคุณยายก็จะไม่ฝันตีเอาสักเท่าไหร่จะฝันเป็นเลขเห็นเลขได้ยินเลขเลย ค่ะก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายมากค่ะ
ค่ะเจริญเจริญให้รวยๆ
ที่มาแบ่งปันแนวทางแล้วก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะเดี๋ยวรอพบกันในคลิปหน้าของเขยอีสานใต้ค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ